สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับผมจะมาสอนทุกคนนั่ง First Class แบบฟรีๆนะครับในเครื่องบินของเกม Roblox Map Livetopia กันนะครับ นะครับขั้นตอนแรกนะครับเราต้องเตรียมเพื่อนหนึ่งคนนะครับ เพื่อไปทำบั๊กกันนะครับผม ครับ ตอนนี้ก็ รอเครื่องบินมานะครับ นี่ครับก็ อีกสามนาทีครับเครื่องบินจะมาแล้วก็ตัดไปตอนที่เครื่องบินมาเลยกันเลยนะครับผม อ่าตอนนี้นะครับผมเครื่องบินก็มาพอดีแล้วนะครับ
Ladies and gentlemen,
แล้วก็เดินเข้าเครื่องบินกันเลยนะครับผม
we are now boarding all passengers traveling on flight
เออ เข้าไปไม่ได้
T A one oh one. Please have your boarding passes ready for boarding.
นะครับเราก็ใช้สูตรนี้เข้าไปนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับแล้วก็ขึ้นมาชั้นสองนะครับนี่ครับก็คือห้องของ First Class นะครับผม ก็คือขั้นตอนแรกนะครับให้ให้เพื่อนอีกคนนึงเนี่ยหรือว่าเราจะทำก็ได้ครับวิ่งชิดประตูนะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนอีกคนอ่ะอุ้มเราครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็แล้วเราก็จัมกระโดดเข้าไปได้ครับแล้วก็วิธีการทำให้เพื่อนเราเข้าไปด้วยก็คือให้เพื่อนเราชิดกำแพงแล้วก็จะมีร่องตรงนี้อยู่ครับแล้วก็กดคลิกตรงเพื่อนนะครับ แล้วก็อุ้มมาเลยครับ นี่ครับก็จะเข้ามาได้กันสองคนเลยนะครับนะครับห้อง วี ไอ พี ห้อง First Class ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ ธรรมดาครับ แค่มีระดับขึ้นมาอีกนิดนึงส่วน อันอันถัดไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าคืออะไร นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับก็รอให้เครื่องถึงนะครับผมก็ประมาณนี้แหละครับผม ส่วนทางออกนะครับก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับผมก็คือให้เพื่อนอีกคนนึงนะครับชิดกำแพงแล้วก็กดอุ้มครับประมาณนี้แหละครับผมแล้วก็ให้เพื่อนอีกคนนึงวิ่งชิดกำแพงนะครับแล้วก็กดตรงร่องเหมือนเดิมครับแล้วก็อุ้มเพื่อนมาครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ถ้าอยากเข้าห้องกัปตันดูก็ใช้ได้แบบวิธีเดียวกันเลยนะครับก็คือให้เพื่อนนะครับ กดชิด ไปตรง วิ่งชิดไปตรงประตูห้องกัปตันนะครับแล้วก็ทำแบบเดียวกันเลยนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ส่วนวิธีหนึ่งมันมีร่องใช่ไหมครับให้เพื่อนวิ่งชิดกำแพงครับหาชุดที่ชิดกำแพงได้ครับเนี่ยถ้ามีอะไรร่องรอยเกินมาก็คลิกตรงนั้นได้นะครับโอ้ยไม่ใช่ครับ นี่ครับก็ประมาณนี้แหละครับ นี่แหละครับก็เราก็สามารถเป็นอาชีพกัปตันได้ครับแล้วก็เราก็ใส่ชุดเป็นนี่ครับ แพนกวินกัปตันประมาณนี้แหละครับผม นะครับวิธีออกก็เหมือนเดิมครับ ให้เพื่อน วิ่งชิดติดกำแพงเหมือนเดิมครับแล้วก็วิ่งเข้าไปใกล้ๆเพื่อนครับให้เพื่อนกดเราได้ครับ ให้เพื่อนอุ้มเราได้ครับก็ออกก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็รอเพื่อนมานะครับตอนนอนก็นี่ครับหนึ่งอ้าวออกมาได้แล้วครับก็ประมาณนี้ครับแล้วก็รอเครื่องถือครับก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับผมวิธีการนั่ง First Class แบบฟรีๆแล้วก็ได้เข้าห้องกัปตันก็จะประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับ